สวัสดีครับผมวันนี้นี่ครับอยู่กิบแบบบานนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Speed Drifters นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมีรถ A คันใหม่มาอีกแล้วรถ A คูปองด้วยนะครับผมซึ่งมันก็ชื่อว่า Night of Dark นะครับผมก็ skill เนี่ยมันบอกว่า Landing Boost แล้วก็ Flying Boost เนี่ยบวก 0.1 วินะครับผมแล้วก็เมื่ออยู่กลางอากาศนะครับเราจะมีโอกาส 65% ที่ความเร็วพื้นฐานสูงสุดบวก 5.5 กิโลเมตรเป็นเวลา 5 วินะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรถคูปองที่แบบว่าโคตรเท่นะครับดูดิเท่โคตรๆนะครับผมก็ไปสุ่มมาจำนวนหนึ่งแล้วนะครับผมซึ่งผมก็อยากจะให้เพื่อนๆดูนะครับว่าผมเนี่ย สุ่มตอนนี้เนี่ย สุ่มคูปองมาเนี่ยครับก็คือคูปองผมไม่พอผมก็เลยใช้เพชรบ้างนะครับผมแล้วก็เหลือ2ช่องสุดท้ายเดี๋ยวมาดูด้วยกันว่าผมจะได้รถถาวร ก่อนหรือว่า ต้องแบบเปิดช่องสุดท้ายเลยนะครับผมมาไปดูด้วยกัน ช่องสุดท้ายครับผมยังไง โอ้โหได้คาถาครับผม สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ต้องซื้อด้วยเพชรนะครับผมซึ่ง ผมรวมๆแล้วเนี่ยก็จะประมาณ 4,000 เพชรนะที่แบบผมใช้ไปนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็คูปองมันไม่พอนะครับแต่ถ้าสมมติว่า มันมีระยะเวลานานให้เราสุ่มนะครับเราก็สามารถที่จะ จัดมาได้นะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยผมต้องใช้เพชรแล้วนะครับไม่งั้นจะไม่ได้รถถาวรนะครับผมบอกเลยนะครับว่าอันนี้เนี่ยได้ทั้งชุดด้วยนะครับซึ่งชุดมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนี่คือทั้งชุดทั้งรถนะครับผมก็จะได้เซตนี้เลยนะครับถ้าเพื่อนๆบอกว่าเปิดหมดทุกช่องนะครับผมก็วิธีการอัพรถเนี่ย อัพแบบนักแข่งจีนเลยนะครับผมนั่นก็คือเครื่องยนต์ไม่มีสายนะครับระบบขับเคลื่อนเล่นสายซ้ายนะครับระบบเชื้อเพลิงไม่มีสายเทอร์โบสายซ้ายแล้วก็ N-Tank สายซ้ายนะครับซ้ายทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็ไปดูแล้วกันว่า CWW มันจะแรงขนาดไหนนะครับผมซึ่งผมคิดว่า มันยัง skill ไม่ติดไม่ได้นะครับเพราะว่าในโหมดทดลองนี่วิ่งเนี่ยมันไม่ได้แบบรถอยู่กลางอากาศไงนะครับผม เราก็จะรู้แค่แบบว่า CWW นะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า skill รถอยู่กลางอากาศติดเนี่ยมันก็จะบวก 5.5 เนาะ CWW เท่าไหร่ครับ 309.3 โอ้ยโอเคอยู่นะถ้าบวก 5.5 ก็ประมาณ 314 ประมาณนี้นะครับผม CWW นะครับถือว่ารถทรงสวยมากนะครับผมแล้วก็ความเร็วเนี่ยไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับผมยิ่งแบบว่าด่านแบบกระโดดเยอะๆนี่รถคันนี้คือยิ่งแรงนะครับผมอ่ะเดี๋ยววันนี้ไปดูแล้วกันว่ารถคูปองเนี่ยลงแรงมันจะเร็วหรือเปล่านะครับผม let's go มาครับผมด่านนี้นอซีโอ้โหต้องบอกนะครับว่ารถคูปองเนี่ย ดูดิ ใช้ทุกคน <laughs> ยกเว้นคันสีเหลืองคันเดียวนะครับผมนอกนั้นนี่คือรถเหมือนกันเป๊ะนะครับผมก็ ถือว่าเป็นรถยอดฮิตนะแล้วก็ด่านนี้เนี่ยกระโดดบ่อยด้วยนะครับเพราะฉะนั้น skill น่าจะติดบ่อยนะครับผม กระโดดกลางอากาศบ่อยนะประมาณนี้เนาะ โอ้โหโดนเบียดว่ะเมื่อกี้โอ้โหไม่ได้ขึ้น เมื่อกี้ผมต้องเก็บในโตนะครับไม่งั้น เฮ้ยนายจะมาสู้กับเราเหรอ รถคันเดียวกันน่ะแต่ฝีมือ มันต่างกันนะน้องโอ้โหนี่ปากแซบนะครับ <laughs> แล้วก็นี่ skill ติดแล้วบวก 5.5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมว่า skill มันติดง่ายมากเลยนะเพราะว่าโอกาสติดมัน โอ้อันนี้ผมพลาดว่ะผมพูดมากเกินว่ะเพื่อนๆ โอเคมาครับ ต้องยอมรับเลยนะว่ารถคันนี้ ขับง่ายอยู่นะครับผม คือเลี้ยวเป็นเลี้ยวเลยนะ ตามมือ โอ้โห skill ติดรัวๆบวกกับสัตว์เลี้ยงนกเหยี่ยวที่แบบว่าลอยอยู่กลางอากาศเหมือนกัน ติดบ่อยเกิน โอเคสวยครับคือเอาง่ายคือรถคันนี้เนี่ยก็เหมาะกับเหยี่ยวเหมือนกันนะเพราะว่า เวลามันติด skill คู่เนี่ยบอกเลยนะครับว่าความเร็วมันเลยมันก็เพิ่มคู่กันเลยนะครับผม ถือว่าเป็น combo โกงนะ มาผมจะไม่ตกคอนเทนเนอร์แบบรอบแรก โอ้ skill ติดบ่อยจริงผมบอกเลย โอเค เฮ้ยทำไมมันไหลตลอดเลยรอบแรกก็ไหลนะครับ นี่โอ้โหขับง่ายมาก ถือว่าเป็นรถคูปองที่แบบประสิทธิภาพดีมากเลยนะเอาจริงๆไม่แย่เลยนะครับผมแล้วก็ความเร็วอะไรคือไม่น่าเกลียดนะครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยผมเขาเรียกว่าขับพลาด พอสมควรนะเมื่อกี้แบบว่ามีสไลด์หลายรอบด้วยนะครับผม รถไหลนะครับ <laughs> มาด่านนี้เนี่ยก็ต้องบอกนะครับว่ากระโดดเยอะเหมือนกันนะครับผม คือ พอเป็น combo กับเหยี่ยวนี่ต้องบอกเลยว่าโหดมากนะคันนี้นะครับ
Really, nigga?
โอ้โหชนกันกระจุยว่ะเพื่อนๆ นี่ที่หนึ่งนายคิดว่าจะนำเราเหรอ นายจะนำเราเหรอครับ นี่ combo กลางอากาศทั้งคู่เป็นไงความเร็วมันนำไปเลยนะครับผม เฮ้ยผมพลาดตรงนี้ เมื่อกี้นี่คือตั้งใจชนนะครับเพราะว่าจะให้แบบว่ารถมันกระเด้งออกมานะครับ เพราะผมพลาดไปแล้วนะครับผม นี่แล้วเราก็ quick turn ตรงนี้ แล้วเราก็กด nitro กด ECU ด้วย โอ้โหแรงจัดๆเกือบจะเลยไปชนกำแพง โอเคขับง่ายมากคันนี้ต้องบอกจริงๆว่าขับง่ายมากๆนะครับ คือ มัน advance drift แบบง่ายโคตรอ่ะ <laughs> คือกราฟมันรถมันดีนะครับผม นี่ ชนอีกนิดนึงอีก โอ้โหที่สองก็ตามเรามาอย่างห่างๆอย่างห่วงๆ โอ้โหสัตว์เลี้ยงติดรถติด skill ติดรัวๆ ECU ไปหนึ่งที quick turn ตรงนี้กด nitro กลางอากาศ skill ติดคู่โอ้โหโอ้โห แรงจัดๆ โอ้โหเรียบร้อยครับผม ขับง่ายมาก <laughs> นี่คือเล่นมาแบบ2เกมนี่คือแบบ ขับโคตรง่ายนะครับผมง่ายจริงๆเลี้ยวตามมือเป๊ะๆเลยนะครับถือว่าเป็นรถดีคันหนึ่งนะรถคูปองด้วยนะครับผมต้องจัดแล้วนะจริงๆคันนี้ นี่ด่านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งด่านนะครับที่รถคันนี้เหมาะมากนะครับผมเพราะมันกระโดดรัวๆนะครับคือเอาจริงรถคันนี้ ถ้าด่านที่แบบไม่ดีจริงๆเลยนะนั่นก็คือ City 11 นะครับผมคือ skill รถไม่ติดเลยแน่ๆนะครับเพราะว่ามันไม่มีกระโดดนั่นเองนะครับผม แต่ส่วนใหญ่โอ้โห โอ้โหรถสะบัดเลยว่าโดนชนเมื่อกี้เบี้ยวเลยครับ แต่ส่วนใหญ่รถด่านในเกม Speed Drifter มันมีกระโดดอยู่แล้วนะครับผม จะเบียดพี่เหรอน้อง หลบไปหลบไป โอ้โหรถคันใหญ่นี่มันโอ้โห นี่กด ECU ตรงนี้ครับผม โอ้โห skill สัตว์เลี้ยงรถติดรัวๆ ติดรัวเกิน นี่มาแล้ว โอ้เกือบลืมทาง <laughs> เอ้าชนอีก โอเคสวยงามครับผม นี่มาแล้วมาแล้ว โอ้โหเนียนกริบ โอ้ skill รัวจริงๆนำแบบ ตอนนี้บน map นี่คือไม่เห็นใครแล้วนะครับผมตอนนี้โอ้โหพูดมากเกินกิจเอ้ยโอ้โอ้ เขาเรียกว่าเสียศูนย์ชนรัวๆชนทีหนึ่งชนรัวๆ โอเคเรียบร้อยครับผม ก็ถือว่ารถคันนี้เอาจริงๆนะก็เป็นรถที่ดีมากๆคันหนึ่งเลยนะครับผมผมชอบนะเอาจริงๆโดยส่วนตัวผมชอบคันนี้พอสมควรเลยนะเพราะว่า มันเล่นคู่กับ combo สัตว์ได้หลากหลายนะครับผมแบบเอาไป combo สัตว์กับนกกระยางก็ได้หรือว่าเอาใช้กับสัตว์ตัวนี้ก็ได้นะครับผม ได้ ECU มาเพิ่มมาด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวรถ Night of Dark นะครับเป็นรถคูปองที่เท่มากๆนะครับผมแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่า มันเล่นคู่กับ combo ได้หลากหลายนะครับผมแล้วก็ ถือว่าขับง่ายมากๆ advance drift โคตรง่ายเลยนะครับผมแทบจะแบบ advance drift ไม่พลาดเลยนะสำหรับรถคันนี้นะครับผมยกเว้นแบบว่าพูดมากเกินแล้วก็ขับชนโน่นชนนี่นะครับ อ่ะยังไงก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับสำหรับรถคันนี้ดีมากสายคูปองสายฟรีนี่ยิ้มเลยนะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับ Speed Drifter นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ